สวัสดีครับวันนี้เราจะมาเล่นเกมกันเนอะอ่ะโอ้โหเสียงเงี้ย เฮ้ยอยากเล่นนะครับโอเควันนี้เราจะมาเล่นเกม EARN to Die กันนะครับ มาเราก็จะ go go เฮ้ยกดยังไงวะเนี่ยครับอันนี้ผมเล่นได้ไปนิดหน่อยแล้วนะครับเออเป็นอะไรที่เกมที่มันมากๆใครไม่เคยเล่นไม่ตายนะครับเนี่ยเออผมแนะนำให้ไปเล่นเป็นเกมที่สนุกสุดยอดครับเออ โอ้รถเออซอมบี้ซอมบี้โดนยิงโดนเออ เออกองแตกมาขวางทางทำไม เออเยี่ยมครับไปครับเออจุดหมายเราคือไปหาฮอนะครับเออ เออ แล้วฮออยู่ไหนฮะเออเยี่ยมเออ อะไรวะฮะ เยี่ยมเออ เออ เยี่ยม อยากโดนอยากโดนไปครับเออผัว เออเออซอมบี้เออนี้โดนหนามโดนล้อหนามทับตาย เออ เออ เอ้ย เออจะกดเทอร์โบกดไหนวะ เออ อะไรวะลืมเลยครับ เอ้ยกด X ว่าวะ อืมกด X ติดเทอร์โบเนี่ยครับ เออเยี่ยมอย่างนี้แล้วติดเทอร์โบติดได้ไงวะ เออเยี่ยมครับ โอ้โหถึงแล้วครับอะไรที่ง่ายสุดๆนะครับ โอ้โหเกมอะไรวะ มันง่ายเกินนะครับ เราจะมา new game กันนะครับ skip skip ไป bye new ค่ะ bye ครับโหรถอะไรวะเนี่ยรถเต่า จะไม่ขี่ชนซอมบี้จะทำได้ไงล่ะครับ ไปครับเอิร์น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 ว้า โหซอมบี้ตัวแรกรถแทบหยุดเลยครับ เออเหอเออเหอเจอหินนี้ไม่มีแรงขึ้นครับ โอ้ย ได้เงินหนึ่งร้อยสิบแปดแล้วดูแต่ละอย่างสองร้อยเอาใหม่ครับ วันแวนโอ้รถเต่าคูเวนโป้งรถเต่าคูเวนครับเดี๋ยวนี้รถเต่าคูเวนนะครับอย่าลืมนะครับอย่าลืมอุดหนุนรถเต่ากันนะครับ เออ เอออย่างเรามันต้องอย่างเงี้ยเออ รู้สึกว่ารถเริ่มจะแรงขึ้นนะครับอ่อนเยี่ยมครับ สบายสบายแล้ว โอ้โหเอาออฟฟูล น้ำมันหมดอีกแล้วอ่ะ ไม่ได้ให้มันรู้ไปครับ อืมเพิ่มความเออสไตล์ครับโอ้โหบวกห้าสิบอย่างอย่างนี้จะบวกเลยครับแค่ห้าสิบเฮ้ยแต่ห้าสิบก็ซื้อล้อรถได้นี่หว่าเอออย่างเรามันโหดเกินครับ โอ้โหโชคดีหมดทางลงนะครับ เยี่ยมเกินนะ อืมเท่าไหร่วะได้เงินมา อืมเยี่ยม เอาละรถเต่าอัปเกรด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  โหเดี๋ยวนี้เริ่มเออตายนะเพราะว่า เฮ้ย ทำไมไปต่อไม่ได้วะ ติดหัวซอมบี้ ไอ้บี้ติดหัวไอ้บี้ครับ โอ้ยเติมน้ำมันหน่อยครับ ติดหัวไอ้บี้ เออติดหัวติดหัวอยากรู้ไหม เออเยี่ยมเออเยี่ยมไม่ติดหัวไอ้บี้แล้วไม่ติดหัวบี้แล้ว เออหูสไตล์หูสามร้อยสิบอย่างนี้มัน ถือว่าเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมเออเยี่ยม เอ้าน้ำมันหมดโลแล้วข้างหน้ามีสามตัว โอ้โหเป็นตังสองพันแล้วนะครับ อืม เยี่ยมเกินละนาย ขู่ล้อยังใหญ่อะอ๋อโต เราไม่กลัวต่ออุปสรรคใดๆทั้งสิ้นทั้งสิ้นทั้งสิ้น เออ มาอีกดิ เราไม่กลัวไปต่อโต โป่งอีกโป่งอีกโห เออเออเอออย่างนี้อย่างซี่มันต้องถอนอย่างซี่มันต้องถอนอย่างอย่างซี่มันต้องอย่างซี่มันต้องถอนเอออย่างงูฆ่าได้ตัวเดียวครับ สี่พันเลยเหรอ ช็อปแหลกแจกโชคทองแล้ว หืม กดอะไรวะ กด X ป่ะวะ โอเคน่าจะกด X นะครับ บาย อ๋อกด Control โอเค กด X นี่กันกด X นี่แหละครับ บายครับอ๋อรถแรงเออตรงตรงฟิวฟิวฟิวปุ้มปุ้มโอ้โหสไตล์ซุปเปอร์บีสไตล์ครับ บีพึ่งเหรอ เออเยี่ยมครับ โอ้ เอาหมดแล้วเหรอใช้ได้แค่ตื้อเดียวครับ สงสัยได้แค่ตื้อเดียว เออ เออ เออไปครับ เออหมด เชื้อเพลิงหมดครับเอ้ย เติมให้หมดเติมให้หมด อืมเยี่ยม เรามาดูกันอีกนะโอ้โหเมื่อกี้เราเติมอะไรไปเยอะแยะโอ้โหอย่างนี้รถมันแรงมากครับโป๊ะโป๊ะเยี่ยมเยี่ยมมากเลยลูกแม่ลูกแม่เออเยี่ยมอีกแล้วล่ะ แห่แห่ใช่ไหมแห่ ไปกันต่อเลยครับเอออ้วก อืม ติดเทอร์โบเทอร์โบโอ้เอา off boost boost หมดแล้วไปกันต่อแล้วไม่ยอดพอเอา เอา off fuel อีกแล้ว ตังเป็นหมื่นอย่างนี้ไม่กลัว เยี่ยมนะครับ โอ้มีอยู่สามนัดไป อือยิงยิงมาเลยยิงมาเลยทำไมต้องยิงมั่วดิวะ เอา off ammo หมดแล้วเหรอ โอ้โห strike คูณสามได้สองพันกว่าเยี่ยมเลยครับ อ่ะ เรายังเหลือเทอร์โบไว้อีกนิดนะครับ อืมให้มันได้อย่างนี้สิ โอ้เอา off fuel อีกแล้วเหรอครับ อืม เยี่ยมเลยทีนี้เอาละปานเอา ยิงอู้รถอย่างแรงครับออนแต่มันก็แรงเท่าเดิมไม่ใช่วะ โอ้โหเยี่ยมมากครับ โอ้โหอย่างนี้เยี่ยมเลยครับไม่ติดอะไรครับ เอออย่างนี้มันเยี่ยมสุดๆไปเลยอ่ะเออ ต้องมีแรงส่งครับ เออเยี่ยมไปเลยนะนาย เออ โอ้ เอา off boost off fuel buy new car สองหมื่นห้าหูจิ๊บจิ๊บอีกตาหนึ่งก็ได้ครับ เออโอ้ยเมื่อกี้กดผิดไปกดเทอร์โบ แม่แย่ครับ โป้งโป้งโป้งโหปืนโป้งโป้ง อืมเราต้องเพิ่มความแรงให้กับรถครับเออเยี่ยมอืมเยี่ยมเออเออไปกันต่อเลย เยี่ยมมาก คงไม่มีอะไรเยี่ยมเท่านี้แล้วสินะ ชาร์จครับชาร์จโอ้โป้งโป้งโป้งว่าไปไม่รอด โอเคไปซื้อรถใหม่กันดีกว่านะครับ เออโกโกเออ โหแรงมากครับรถกระบะ เออ เออ โอ้ เออชนชนเออ โอ้ยอย่าเลยครับ กลับไป จะกลับอีกหน้า เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่จะมอเกม เออ ไม่ไหวแล้วนะเราจะมาให้คุณผู้ชมดูอีกทีนะเออนี่ผมเล่นมาจบแล้วนะครับแล้วบอกว่าเล่นนิดเดียว เครื่องอย่างแรงอ่ะ โห รถลอยได้ครับ เยี่ยมไปกันต่อ โอ้ ไฮบี้ว่ะ เยี่ยมครับไป อืมให้มันได้อย่างนี้เดี๋ยวครับ เออ ติดเหรอติดเหรอ อืม โอเคครับ โอ้ใช้จนสุดท้ายครับ โอ้เหลือแค่น้ำมันจะหมดแล้วครับ ใช้อันนี้มันหมดแล้วใช้เจ็ตไปหมดแล้วครับเออใช้เครื่องเจ็ตไปหมดแล้วใช้เครื่องเจ็ตไปหมดแล้ว เออดูดิมันจะไปถึงไหม อ่าปรากฏว่าถึงครับโอเคถ้าขอจบเกมนี้เลยแล้วกันนะครับ โอเคผมโหลดมาแล้ว บาย